เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน ท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบใส่ใจทุกคน ส่งต่อความสุขล้น สู่ทุกเปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน
สวัสดีครับ วันนี้นัตตี้หนีเที่ยวมาชวนคิดชวนคุยกันอีกแล้วนะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีครับที่ทางผู้จัดงานนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของ Big Data แล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยจะจัดงานขึ้นที่มหาวิทยาลัยเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับ ก็ได้มาเชิญมาชวนนะครับ ก็เราเห็นหัวข้อแล้วมันก็เป็นประโยชน์ก็เลยว่าเอ๊ะเราไม่ได้คุยเรื่องนี้กันมานานพอสมควรทีเดียว วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันครับว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนอย่างยั่งยืนเนี่ยแบบหนีเที่ยวกันไปแล้วไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังเนี่ยเราเราจะเที่ยวกันยังไงเรามันจะมีรูปแบบแบบไหน ต้องก่อนอื่นต้องมาดูกันก่อนเลยครับว่าการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันหมายถึงอะไร หลายๆคนก็บอกว่าการไปเที่ยวในชุมชนก็คือการขับรถเข้าไปหรือการเดินทางเข้าไปในหมู่บ้าน ก็ไปดูว่ามีหมู่บ้านนี้เขามีอาหารอะไรดังเขามีอะไรอร่อย หรือว่าเขามีประเพณีเขามีสิ่งท่องเที่ยวหรือแรงสิ่งดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวอะไรที่จะเข้าไป อันนั้นเนี่ยมันเป็นการท่องเที่ยวในชุมชนครับ คือไปเองไม่มีการบริหารจัดการใดๆนะครับ แต่ว่าวันนี้ที่ทางนัตตี้หนีเที่ยวจะชวนคุยเนี่ยมันเป็นรูปแบบที่มันก่อให้เกิดความยั่งยืนครับ นั่นคือคนในชุมชนเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ แล้วก็เป็นคนที่จะต้องอนุรักษ์ประเพณีวิถีวัฒนธรรมนะครับ สิ่งของต่างๆที่จะดึงดูดให้ผู้คนเนี่ยมาเที่ยวในบ้านเรา เพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยมันเป็นรากฐานนะครับ เรียกเรียกว่ามันเป็นพื้นฐานเลยนะครับที่ การท่องเที่ยวเราหลายๆหลายๆคนต้องมาดูงานที่เรา ทีนี้วันนี้จะมามาไขข้อข้องใจกันนิดนึงครับว่า เที่ยวยังไงให้มันเที่ยวชุมชนยังไงให้มันยั่งยืน ที่บอกว่ามันมันมีคำว่ายั่งยืนเข้ามาด้วยเนี่ยมันหมายความว่ามันต้องสามารถสืบทอดต่อเนื่องไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับไม่ใช่เก็บเกี่ยวเก็บกินกันแค่รุ่นเรารุ่นเดียวแล้วก็พอแหล่งท่องเที่ยวเสื่อมโทรมแล้วหรือว่าเราทำกันไปไอ้ความรู้สึกฟีลลิ่งในการต้อนรับลูกค้าการต้อนรับอาคันตุกะที่จะมาเยือนเรามันก็เหือดหายไปมันกลายเป็นเหมือนกับทำไปทุกวันทุกวันจนเคยชินมันไม่มีเสน่ห์ครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยอย่างยั่งยืนเนี่ยผมมีตัวอย่างอยากจะให้ดูสักที่หนึ่งบอกว่าทางนัตตี้เองเนี่ยนะครับทำงานร่วมกับเกาะเกิดที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยามาเนี่ยถือเป็นชุมชนแรกนะครับเป็นชุมชนที่เราเข้าไปพบกันคือเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำนะครับเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไรหรอกครับเราเจอกันกับกับผู้ใหญ่บ้านชื่อนภูลนะครับนภูลผู้ใหญ่ลำพูนพันวัยนภูลเนี่ยก็มีแนวความคิดว่าจะรวมกลุ่มกันโดยเอาภูมิปัญญาชาวบ้านที่นภูลตกทอดกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษก็คือการทำยาลูกกลอน ทีนี้พอ ยาของนภูลเนี่ยเป็นที่ รู้จักนะครับเป็นมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับคนหลายๆคนเลยว่าไปช่วยแก้ปัญหานู่นนี่นั่นให้เขาได้นะครับก็มีคนหลั่งไหลกันเข้ามาในชุมชนเอาละสิทีนี้ชุมชนจะทำยังไงนภูลก็มานั่งคิดว่าเออถ้างั้นก็รวมกลุ่มกันเพื่อต้อนรับคนเหล่านี้ให้เพราะว่าชุมชนนี้มีเสน่ห์ตรงที่ว่าเขาอยู่ริมแม่น้ำจริงๆนะครับถ้าเป็นย้อนหลังไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วคนก็คงจะแค่ขับรถผ่านไปแล้วก็ไม่รู้หรอกครับว่าในนี้มันสามารถที่จะมาท่องมาเที่ยวได้ เอ่อเดี๋ยวจะมาบอกสาเหตุว่าทำไมมันถึงจะยั่งยืนนภูลมองในเรื่องของประโยชน์ของคนในชุมชนประโยชน์ของสมาชิกเป็นที่ตั้งไม่ได้มองในเรื่องของว่าฉันจะได้เงินจากนักท่องเที่ยวปีละเท่าไหร่จำนวนคนนักท่องเที่ยวต้องได้เท่าไหร่ไม่มองเลยครับนภูลมองเลยว่าเอ๊ะถ้ามีท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้คนในชุมชนอยู่ดีกินดีมีอาชีพเสริมไม่ต้องเข้าไปทำงานในเมืองไหมหรือคนที่อาจจะสูงวัยหน่อยอยู่บ้านอยู่แล้วเนี่ยก็ให้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นมาหนี้ครัวเรือนต่างๆที่ มันเป็นโครงการที่ต่อเนื่องทำกันมาก็เรื่องสหกรณ์เงินกู้นะครับก็กลายเป็นว่า ความยั่งยืนของเกาะเกิดตอนนี้ต้องบอกต้องต้องบอกว่าถ้าใครที่รู้จักนภูลนะนภูลก็ไม่อยู่กับเราละนะครับว่าท่านเดินทางไปแดนไกลเลยแดนสุขาวดีนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดก็แต่ว่าความยั่งยืนของการท่องเที่ยวของที่นี่ยังคงอยู่ครับนภูลวางรากฐานไว้ดีมากนั่นหมายความว่านภูลมองเรื่องของประโยชน์ของผู้คนในชุมชนเป็นหลักครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วย
แต่บางชุมชนครับก็พอหลังจากยุคที่ประมาณสักเลยมามาภายในประมาณช่วง สิบห้า ปีหลังมาเนี้ยหรือเกือบเกือบยี่สิบ ปีหลังมาเนี้ยก็มีการ สนับสนุนนะครับจากทางภาครัฐให้ทำเรื่องของการท่องเที่ยวโดยชุมชน ก็มีสถาบันทั้งเอกชนทั้ง เอ็น จี โอ นะครับแล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็เห็นถึงความสำคัญ แต่ทีนี้มันจะมีหลายๆชุมชนครับที่ ยังนึกไม่ออกว่าทำไมยังยังปลุกปั้นเอ่อปลุกปั้นขึ้นมาไม่ขึ้นนะครับทั้งนั้นที่มีทั้งทรัพยากรมีทั้งอาหารมีทั้งประเพณีวิถีวัฒนธรรมแต่ก็มันมีหลายปัจจัยหลายต่อหลายปัจจัยมากครับเอ่อหลายๆอันอันนี้ก็ต้องต้องเล่าให้ฟังว่าหลายๆที่จะบอกว่าโอ้ไม่มีงบพอเวลาเวลามันทำงานร่วมเมื่อไหร่เนี่ย ทางคนในท้องถิ่นเนี่ยก็จะมองว่าโอ้ชุมชนที่เขาทำไปแล้วเนี่ยมีคนสนับสนุนเขานะมีงบประมาณอะไรแบบนี้นะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เริ่มต้นมาจากชุมชนถ้าเมื่อไหร่มันไม่ได้เริ่มมาจาก inside out เนี่ยแต่ว่าเป็น outside in เอาหอบ งบประมาณหอบโครงการเข้าไปนั่งคุยหลายๆครั้งมันก็จบแค่ตรงงบประมาณกับโครงการนะครับว่าทำแล้วให้มันประสบความสำเร็จตามที่ได้เขียนสัญญาหรือได้เขียนโครงการเอาไว้เท่านั้นชุมชนเหล่านี้ครับพอไม่มีงบประมาณเข้ามาต่อเนื่องเนี่ยมันก็จะเหือดหายไปนะครับก็ไม่ได้มองเรื่องของรายได้ของจากนักท่องเที่ยวจริงๆเช่นหลายชุมชนอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แหล่งดูงานก็แล้วกันผมใช้คำนี้นะครับมันไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่เสียสตังค์เข้ามาท่องเที่ยวมาพักมาผ่อนมาได้รับประสบการณ์แต่กลายเป็น มีหมู่บ้านหนึ่งไปดูงานอีกหมู่บ้านหนึ่งไอหมู่บ้านที่ไปดูงานก็ได้งบสนับสนุนจาก ใครก็ไม่รู้นะครับให้งบมาก็เอาไอ้เงินตรงนั้นนะมาให้อีกหมู่บ้านหนึ่งตรงนี้ครับมันก็มองมองไปได้ว่ามันมันจะนับเป็นรายได้ทางการท่องเที่ยวผมก็ว่ามันก็แปลกๆอยู่นะครับก็ถ้าเป็นผมผมไม่นับนะครับตรงนั้นก็คือมันเป็นเหมือนกับเอาเงินภาษีของประชาชนนี่แหละให้หมู่บ้านหนึ่งไปดูงานเพื่อเรียนรู้ไปพัฒนาตัวเองถามว่าดีไหมดีนะครับไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่าไปดูแล้วต้องกลับมาทำกลับมาสร้างตัวตนของตัวเองให้ได้เพราะฉะนั้นปัจจัยเรื่องของแนวความคิดก่อนครับเรื่อง mindset ตัวนี้สำคัญมากครับว่าถ้าบอกว่าไม่มีงบประมาณแล้วทำไม่ได้อันนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับไม่งั้นเนี่ยทุกอย่างมันจะต้องพูดถึงเงินเงินเงินก่อนมันไม่ได้มองถึงตัวตนไม่ได้มองถึงประโยชน์ที่ทางชุมชนเองจะได้รับจากการท่องเที่ยว เมื่อชุมชนมีส่วนที่จะได้รับประโยชน์ร่วมกันหรือได้เห็นพ้องต้องกันแล้วนะครับประโยชน์หรือสิ่งที่ทางชุมชนจะได้รับเนี่ยมันมากกว่าเงินอีกนะครับ มีตัวอย่างอยู่ที่หนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือที่บ้านผีมดนะครับที่บ้านผีมดอยู่ที่ไหนอยู่ที่อำเภอบางบาลนะครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแล้วนะครับก็ด้วยความที่นัตตี้หนีเที่ยวเนี่ยก็บ้านก็อยู่ที่นี่นะครับก็เลยมีโอกาสเริ่มงานหรือทำงานร่วมกับชุมชนหลายต่อหลายที่ในที่จังหวัดของของพระนครศรีอยุธยาแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะมีที่อื่นเล่าให้ฟังอีก บ้านผีมดเป็นยังไงครับ บ้านผีมดเนี่ยก็จะมีที่เราทำงานร่วมก็เป็นผู้ใหญ่น้อยนะครับพี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่ เป็นเป็นเป็นเรียกว่ามีฝีมือฉกาจฉกรรจ์ในเรื่องของการทำอาหาร อาชีพหลักๆของชุมชนนะครับก็ทำอาหารไปงานเลี้ยงต่างๆหรือว่า อาหารของโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะจัดตั้งแต่เรียกว่าเป็นเชฟน้อยเลยก็ได้ นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ครับเมื่อก็ราวๆยี่สิบปีเหมือนกันนะครับเราก็คิดโครงการโครงการหนึ่งทัวร์ทัวร์หนึ่งขึ้นมาเขาเรียก Ship Ahoy เชฟอร่อย Ship Ahoy นี่หมายถึงแบบคนเรือนะภาษาคนเรือภาษาอังกฤษก็จะ Ship Ahoy สวัสดีครับเวลาเรือวิ่งสวนกันนะ เชฟอร่อยเราก็มาต่อสร้อยกันคำว่าเชฟอร่อยตรงนี้ก็คือเรานำนักท่องเที่ยวครับไปเที่ยวในชุมชนไปทำอาหารแต่เราไม่ได้สอนแต่เราให้คนในชุมชนพ่อแก่แม่เฒ่านะครับหรือว่าบรรดาแม่แม่น้าๆของเราเนี่ยที่มีฝีมือแล้วก็ยังรักษาสูตรโบราณโบราณเอาไว้ทำอาหารที่ฝรั่งหรือนักท่องเที่ยวอยากทำหรือเป็นที่นิยมนะครับเช่นอาจจะเป็นแกงเขียวหวานเป็นอะไรที่พนงพะแนงที่เขารู้จักอยู่แล้วเนี่ยแต่เขาได้ลงมือจริงๆเขาได้เดินเข้าไปในชุมชนเขาได้ไปเก็บของสดๆในหมู่บ้านนะครับแล้วก็มาลงมือตำโดยที่ไกด์ของเราก็มาอธิบายคอยแปลคอยอะไรให้ทีนี้ครับ ความความน่ารักของชุมชนนี้ที่บอกว่าคนในชุมชนให้ความร่วมมือเพราะว่าเขาทำอาหารอยู่แล้วเขาโดดเด่นเรื่องอาหารอยู่แล้วและเขาไม่ได้ต้องการเงินเพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวแต่เขามีความภูมิใจในการที่เขาจะนำเสนอสูตรอาหารอร่อยๆดังนั้นพี่น้อยมี กติกาครับว่าถ้ามาเยอะฉันไม่ทำนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ครัวฉันเหนื่อยอ่าเห็นไหมครับเขามองถึงความสุขของคนในชุมชนก่อนว่าที่รับนักท่องเที่ยวเข้ามาเพราะจะให้ชุมชนเนี่ยมีกิจกรรมทำให้แม่ๆเนี่ยได้มีเอ่อเรียกว่าอะดรีนาลีนนะฮะไอเอนดอร์ฟินนะได้หลั่งออกมาแล้วก็มีความสุขได้พบปะได้พูดคุยกับนักท่องเที่ยวตรงนี้เห็นไหมครับว่าเขาไม่ได้วางเป้าว่าเขาจะทำงานเพื่อได้เงินจากการท่องเที่ยวอย่างเดียวแต่เขามองเรื่องความสุขของคนในชุมชนเป็นที่ตั้ง
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนาพาเที่ยวด้วย
แต่หลายชุมชนอาจจะมองว่าโอ้โหชุมชนฉันไม่ได้มีภูเขาเลยนะมันชุมชนก็ไม่ได้ติดทะเลไม่ได้มีหาดทรายไม่ได้อยู่บนเกาะเราบ้านเราไม่มีอะไรเลยนะก็จะไปสู้คนอื่นเขาได้ยังไง มันใช่คำตอบที่เราจะหยุดพัฒนางานการท่องเที่ยวของชุมชนเราไหม ไม่ใช่ครับผมบอกเลยครับในเบื้องต้นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะผมบอกเลยนะไอตัวประกอบองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่ชุมชนหลายๆชุมชนประสบความสำเร็จแม้จะไม่ได้อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวหรือมีธรรมชาติหรือสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องกับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นั่นคืออัธยาศัยไมตรีครับตัวตนที่แท้จริงของชุมชนความเอ่อเป็นเจ้าบ้านที่ดีให้การต้อนรับอบอุ่นแบบไทยๆเหล่านี้แหละตรงนี้ครับเป็นเสน่ห์หรือว่าเป็นอาวุธลับของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีตัวอย่างที่หนึ่งก็คือที่จังหวัดพะเยาครับบ้านดอกบัวบ้านนี้รางวัลมากมายเลยนะบ้านนี้เกิดมาจากอะไรครับการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่บ้านดอกบัวเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจริงๆแล้วถ้าย้อนหลังไปประมาณสิบกว่าปีเนี่ยเเขาก็เป็นหมู่บ้านเกษตรปลูกข้าวกันเนี่ยนะครับแล้วเราก็รู้ๆกันนะครับว่าการทำเกษตรบ้านเราส่วนใหญ่เลยเป็นเกษตรที่ต้องพึ่งเรื่องของเคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ทีนี้วันหนึ่งเมื่อในอดีตมีคนในชุมชนเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาก็ไปที่โรงพยาบาลปรากฏว่าต้องให้เลือดนะครับต้องมีการให้เลือดเพราะว่าเลือดอาจจะมีปัญหาหรือว่าจำเป็นที่จะต้องรักษาโดยการให้เลือดก็เอาคนในครอบครัวมาเจาะเลือดนะครับตรวจว่าเลือดเนี่ยให้กันได้ไหมปรากฏว่าพบสารเคมีในเลือดตกค้างเกินกว่ามาตรฐานที่จะให้เลือดได้ เอาละสิเขาก็เลยไปดูว่าบ้านข้างเคียงบ้านญาติบ้านอะไรปรากฏว่าตรวจทั้งหมู่บ้านเกินกว่า หก เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีสารเคมีในเลือดเกินกว่าค่ามาตรฐานเกินกว่าปกติที่มันเป็นอันตรายแล้วล่ะแต่มันเป็นอันตรายแบบตายผ่อนส่งนะครับคนในชุมชนก็ไม่ได้รู้อะไรหรอกก็เลยมีฉันทามติกันว่า ต่อไปนี้จะทำงานจะทำเกษตรเนี่ยนะครับเป็นตามทฤษฎีใหม่หรือเกษตรของทฤษฎีของ ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับก็ทำให้ทุกคนในชุมชนทุกหมู่บ้านทุกครอบครัวเนี่ยนะครับร่วมไม้ร่วมมือกันทำเป็นเกษตรอินทรีย์ปลูกข้าวครับเป็นข้าวอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆนะครับดังนั้นพอชื่อเสียงตรงนี้กระจายออกไปเนี่ยก็ได้รับรางวัลเป็นหมู่บ้าน เศรษฐกิจพอเพียงดีเด่นนะครับระดับระดับ เป็นตัวอย่างเลยนะครับก็ทำให้คนหลายๆคนจากทั่วประเทศในหลายๆหมู่บ้านเอ๊ะต้องมาดูที่งานที่บ้านดอกบัวว่าบ้านดอกบัวเขาทำกันยังไงถึงได้ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเกษตรทีนี้การเดินทางการคนมาหาเราเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นการท่องเที่ยวขึ้นมาครับว่าในชุมชนก็มีกิจกรรมอะไรที่เขาเคยมีอยู่แล้วบางบ้านทำเรื่องเตา ชีวมวลนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมบางบ้านก็สานตะกร้าสานไม้ไผ่ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ก็กลายเป็นกิจกรรมทางการท่องเที่ยวไป ตัวนี้นะครับ Nutty Adventure เองเนี่ยเราทำงานร่วมกับบ้านดอกบัวมากับทีมวิจัยจากสกสวซึ่งสมัยนั้นเรียกว่าสกวนะครับนะครับเรียกว่าเป็นหน่วยงานที่ให้ทุนทางด้านงานวิจัยการทางด้านการท่องเที่ยวนะครับก็ทำงานร่วมกันมาสิบกว่าปีแล้วเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ปีนั้นจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ย เรายังส่งลูกค้าให้กับบ้านดอกบัวอยู่เลยนะครับลูกค้าเราก็มาจากประเทศอังกฤษเพราะฉะนั้นในสิ่งที่บ้านดอกบัวได้เนี่ยก็คือมาจากคนในชุมชนอีกเช่นกันเห็นไหมครับเขามองประโยชน์ว่าการทำเกษตรของเขามันมีทำให้สุขภาพคนในชุมชนดีขึ้นมีมันสามารถจะมาพัฒนาต่อยอดเป็นกิจกรรมทางการท่องเที่ยวและสามารถต้อนรับอาคันตุกะหรือผู้เยี่ยมเยือนเนี่ยให้มาได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขามีสิ่งที่ก็จริงๆแล้วมันก็คือประโยชน์ที่เขาได้รับตั้งแต่ต้นแล้วนะครับและยังเกิดเป็นรายได้พิเศษให้กับคนในชุมชนอีกครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่
ความสะดวกเพื่อรองรับคนทุกคนให้เข้ามาในชุมชนเป็นดีหรือไม่ดีอ่าอันนี้มีตัวอย่างให้ดูสองที่นะครับที่อำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีกับที่บ้านพระพิมพ์จังหวัดสุโขทัยครับมีโอกาสเมื่อสองปีที่แล้วนัตตี้หนีเที่ยวหรือนัตตี้แอดเวนเจอร์เนี่ยก็มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับองค์การสหประชาชาตินะครับหรือว่าหน่วยที่เรียกว่าหน่วยพัฒนานะครับขององค์การสหประชาชาติก็คือ ยู เอ็น ดี พี ในการสร้างต้นแบบด้านการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ที่อยู่ในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไปไปดูซิว่าเอ๊ะถ้าเราทำเรื่องของเอ่อการเข้าถึงได้โดยกายภาพเช่นทำทางลาดโดยไม่ไปทำให้เกิดข้อขัด ขัดหูขัดตานะครับกับสถาปัตยกรรมเดิมเนี่ยก็ไปทำอยู่ที่บ้านพระพิมพ์นะครับที่สุโขทัยก็มีทางลาดที่อู่ทองเราก็ไปทำห้องน้ำที่เป็น Universal Design โดยที่เราไม่ได้สร้างอะไรใหม่นะครับแต่ไปปรับปรุงให้มันเป็นมาตรฐานแล้วชุมชนอื่นสามารถมาดูงานนะครับแล้วก็เอาตรงนี้เป็นต้นแบบไปทำที่ที่ชุมชนของตัวเองได้เพราะว่าเรามีมาตรฐานวัดทุกอย่างเป็น เซนติเมตรเป๊ะมากนะครับ องศาก็ถูกต้องหมด ห้า องศาสำหรับวีลแชร์สามารถขึ้นมาเองได้ ทีนี้การที่ความสำคัญของมันว่าทำไมการท่องเที่ยวโดยชุมชนเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยมันถึงเกิดข้อสำคัญ อย่าลืมครับลูกค้าหลักของเราเนี่ยปัจจุบันเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย และผู้สูงวัยเนี่ยชอบไปชุมชนครับ เพราะอะไรเขาเติบโตมาจากอาจจะมาจากชนบท อาจจะโหยหาในสิ่งที่ตอนนี้ฉันเกษียณแล้วฉันอยากจะกลับไปอยู่ในบรรยากาศเก่าๆไปเที่ยวแบบอยู่บ้านริมน้ำอะไรแบบนี้จะดีกว่าไหมถ้าท่องเที่ยวโดยชุมชนคิดต่อเนื่องไปเลยครับว่าชุมชนเราสามารถต้อนรับคนได้ทุกคนทุกสภาพร่างกาย ประโยชน์จะเกิดขึ้นกับท่านทันทีครับ เมื่อชุมชนเมื่อธรรมชาติเปลี่ยนแปลงชุมชนก็ต้องปรับเอาละทีนี้อยากจะเข้ามาในในมุมที่บางปัจจัยเราอาจจะควบคุมเองไม่ได้นะครับในทางด้านการท่องเที่ยว เช่นเราก็รู้ๆกันอยู่ตอนนี้มันเป็น global boiling นะสภาพโลกเดือดนะครับมันก็ทำให้ไอตัวสภาพแวดล้อมต่างๆที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือกิจกรรมทางการท่องเที่ยวอาจจะต้องเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างครับที่บ้านปากประนะครับที่จังหวัดพัทลุงครับตรงนั้นเนี่ยมันจะมีแหล่งอยู่แหล่งหนึ่งตอนเช้านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะรีบตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตรงกลุ่มที่เป็นศูนย์รวมของยอที่อยู่ในทะเลน้อยนะครับตรงนั้นวิวสวยมากแต่ช่วงหลังมาหลังโควิดมาเนี่ยได้มีโอกาสกลับไปครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเหลือคนทำยอเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ก็ได้สอบถามชาวบ้านไปครับว่าปรากฏว่ามันมีเรื่องของน้ำกร่อยเข้ามาเยอะขึ้นมันมีเรื่องของสารเคมีที่ใช้ ในสวนหรือทางภาคเกษตรเนี่ยที่อยู่บน รอบๆทะเลน้อยเนี่ยมากขึ้นฝนมันตกผิดฤดูกาลการน้ำหนุนผิดฤดูกาลมันก็ได้ช้าเอาไอ้เคมีตรงนี้ลงไปในทะเลน้อยปรากฏว่าน้ำทะเลก็หนุนเข้ามาทำให้ไอ้เคมีพวกนี้มันไปมีผลกระทบกับสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือพวกปลากุ้งหอยปูปลาในในทะเลน้อยมันก็ลดจำนวนน้อยลงไปเพราะฉะนั้นพอมันลดลงไปคนก็ไปทำประมงมันก็ทำไม่คุ้มนะครับก็เลิกลากันไปหลายเจ้าแต่ก็ยังมีเจ้าที่ยังทำอยู่นะครับก็ยังได้พอมองเห็นอยู่แต่เชื่อว่าปัจจุบันน่าจะเริ่มดีขึ้นเพราะว่าตอนนั้นนัตตี้ก็ได้ไปคุยกับคนที่เกี่ยวข้องอยู่หลายคนแล้วก็ฝากเขาก็ให้ช่วยรณรงค์นะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกเราไม่ได้พึ่งพารายได้จากการท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าตรงนั้นคนเขาอยู่ตรงนั้นเขาหากินตรงนั้นมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายแล้วเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุให้เขามีอยู่มีกินมีอาหารมีแหล่งที่สามารถจะทำรายได้ได้กลับมาเนี่ยมันเป็นการแก้ที่ต้นเหตุแล้วก็สามารถที่จะทำให้เขากลับมามีชีวิตที่ดีเหมือนเดิมได้เรื่องการท่องเที่ยวค่อยเข้ามาทีหลังครับแต่ทำทำอย่างไรทีนี้ชุมชนก็ต้องปรับตัวนะครับก็ต้องมองว่ามีจุดอื่นอะไรต่างๆไหมจากภาพที่ เราพยายามโปรโมทพัทลุงกันมาแล้วก็ไปหากิจกรรมอื่นๆเข้ามาหรือปรับกิจกรรมของเราให้สอดคล้องกับสิ่งที่มันยังมีอยู่หรือมันถูกเปลี่ยนแปลงไปครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา
เมื่อคนเปลี่ยนชุมชนก็ต้องเงี่ยหูฟังกันหน่อยครับ อันนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนกันหลังโควิดมา เราก็จะเห็นว่าพฤติกรรมของการท่องเที่ยว แล้วก็เรื่องของเจเนอเรชันที่ต่างๆ คนรุ่นใหม่ที่จะเดินทางออกไปท่องเที่ยวเนี่ยเขามีพฤติกรรมอย่างไร เพราะฉะนั้นชุมชนเองก็ต้องมองแล้วก็ มองแนวโน้มนะครับ แล้วก็ปรับตัวให้ทันเช่นเดียวกัน อันนี้เรายกตัวอย่างครับ มีน้องชุมชนที่หนึ่งที่เกาะหมากเรายังอยู่ที่พัทลุงนะเกาะหมากเนี่ยอยู่บนในในจังหวัดพัทลุง ชื่อน้องคิม น้องคิมเนี่ยเป็นคนที่เด็กรุ่นใหม่นะครับ ก็เข้าใจถึงพฤติกรรมก็คนรุ่นใหม่อยากไปเที่ยวอยากเช็คอินมีอาหารอร่อย แล้วก็ถ่ายรูปออกมาไม่เหมือนใครนะครับ มีมุมสวยๆ มีกิจกรรมที่ต่างออกไปจากการเดินทางประเภทอื่นๆ เพราะฉะนั้นน้องคิมได้พัฒนาตัวกิจกรรมในชุมชนของน้องเนี่ยนะครับ มีลานยอมีอะไรออกมา มีการท่องเที่ยว ให้มีความสนุกสนาน แต่ก็ยังควบคู่กับการรักษาวิถีชีวิตของคนในชุมชนเอาไว้ได้อย่างน่าสนใจมากทีเดียวครับ มีโอกาสอย่าลืมไปนะครับ ที่พัทลุงมีสองที่แนะนำปากปากกับที่ การสื่อสารที่ดีนะครับ คือหัวใจของการนำชุมชนสู่ภายนอก อันนี้มีตัวอย่างดีมากเลย ที่บ้านน้ำจำครับ จังหวัดเชียงใหม่ ลุงแจ็คนะครับ ก็มี เอ่อเขาเรียกว่าประสบการณ์ทางด้านการทำทัวร์เป็นเคยเป็นหัวหน้าทัวร์เดินป่านะครับ มีความรู้มากมายทีเดียว แล้วก็จริงๆบ้านน้ำจำเนี่ยก็เป็นชุมชนทางเหนือที่อยู่ใกล้ๆเมือง มันไม่ได้มีอะไรพิเศษ ไม่ได้ติดน้ำตก ไม่ได้ติดภูเขานะครับ ก็อาหารก็เป็นเหมือนกับชุมชนอื่นๆ แต่ความโดดเด่นครับคือน้าแจ็คเป็นคนนักเล่าเรื่องน้าแจ็คเล่าเรื่องสนุกมาก พาลงนาเนี่ยนะคุยตั้งเรื่องต้นมะพร้าวให้ฝรั่งฟังเนี่ยตั้งแต่รากแกนยอดนะครับ ปลูกต้นกล้วยไปพาไปดงกล้วย พาไปนาข้าวคุยได้เป็นวรรคเป็นเวรแล้วสนุกด้วยครับ โดยเอากิจกรรมจากเกษตรพวกนั้นนะเอากลับมาทำต่อที่บ้าน และที่ดีอีกอันนึงคือลูกลุงแจ็คครับเป็นครูมวยนะครับ ก็ ชื่อยอดเยี่ยมนะครับ ก็เป็นยอดเยี่ยมยิม ก็กลายเป็นว่า เรื่องของอันนี้มาเข้าซอฟต์พาวเวอร์แล้วเห็นไหมฮะ พยายามหาจุดเด่นในชุมชนว่าเรามีใครที่เก่งเรื่องอะไร หรือมีประเพณีวิถีวัฒนธรรมอะไรที่เป็นที่โดดเด่นและยังยังรักษาเอาไว้ได้อยู่ เรื่องราวเหล่านี้ครับ เล่าขานให้สนุกนะครับ มีวิธีการเล่าเรื่อง มีวิธีการให้เขาลงไม้ลงมือได้เลอะได้ทำได้ด้วยตัวเอง หรือว่ามาเรียนมวยกับครูมวยที่ร้านวัดอะไรแบบนี้ มันเกิดความน่าสนใจและบอกว่ากลายเป็นจุดจุดด้อยของเขาจากเดิมที่บอกอยู่ใกล้เมือง กลายเป็นจุดเด่นครับ คือมาไม่ไกลแต่ได้ครบ เห็นไหมครับ แค่การเล่าเรื่องดีมีเสน่ห์ในการที่จะสื่อสารออกไปเนี่ยครับ คนก็ติดใจเราได้ครับ โอกาสของท่องเที่ยวชุมชนกับตลาดโลกเป็นยังไง อันนี้ต้องบอกว่า เชื่อไหมครับว่าเราเองเนี่ยลูกค้าเราเราทำงานสองด้านนะทางนัตตี้แอดเวนเจอร์เนี่ยเราทำงานกับชุมชนท้องถิ่นมาเนี่ยกว่า ยี่สิบ ปี แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีลูกค้าที่เป็นต่างชาติและเราไปทำตลาดเอง เราก็เอาไอ้ตัวกิจกรรมตัวเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยนะครับ เอาไปโปรโมทไม่ว่าจะเป็นงานใหญ่ๆระดับโลก เช่น ไอ ที บี ที่เบอร์ลินนะครับ ดับเบิลยู ที เอ็ม ที่ลอนดอนแล้วเราก็มีกิจกรรมท่องเที่ยวชุมชนเพื่อคนทั้งมวลเนี่ยเอาไปนำเสนอในเวทีต่างๆที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลทั่วโลกได้อีก เห็นไหมครับว่าโอกาสนี่มหาศาลมหาศาลตรงไหนผมบอกว่าคนน่ะที่เขาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยแน่นอนครับเขาไม่ได้มองเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวหลัก เอ๊ะเขาอยากรู้จักคนไทยจริงๆเรามีน้องคนหนึ่งชื่อน้องมาลคัมนะครับเป็นชาวอังกฤษ มาเมืองไทยครั้งแรกจองทัวร์พัทลุงผมบอกผมเซอร์ไพรส์มากเลยเอ้าพัทลุงนี่นะขนาดคนไทยหลายๆคนยังไม่เคยไปแล้วคุณมาเมืองไทยครั้งแรกคุณไปได้ยินมาจากไหนอ๋อฉันไปเรียนรู้จาก partner ของ you นั่นแหละ partner ของเรานะครับที่อยู่ที่อังกฤษเขาเขาบอกโปรแกรมนี้เขาจะได้รู้จักคนไทยจริงๆเขาจะได้กินอาหารไทยจริงๆที่มันไม่ได้อยู่ในภัตตาคารที่มันไม่ได้ถูกปรุงแต่งเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวเขาจะได้กินรสชาติที่แท้จริงแล้วเขากลับไปจนทุกวันนี้เนี่ยนะครับผ่านมาแล้วห้าปีเรายังเจอกันอยู่เมื่อผมไปอังกฤษทุกครั้งเราก็จะนัดเจอกันเขาก็ยังระลึกถึงประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ความสนุกสนาน สิ่งที่เขาได้รับความประทับใจเห็นไหมครับว่าโอกาสของการท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะการดูงานหรือนักท่องเที่ยวที่อยู่ภายในประเทศเท่านั้น นักท่องเที่ยวต่างชาติครับก็มี ความสนใจอย่างมากผมใช้คำว่าอย่างมากนะโดยเฉพาะผมทำตลาดยุโรปนี่ผมรู้เลยว่ายังไงโอกาสที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปให้เราทำโปรแกรมบวกเข้าไปเนี่ยมีสูงแล้วเราทำมาตลอด ยี่สิบ ปีอย่างที่เคยได้เล่าให้ฟังไปบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นเราถามสุดท้ายเราลองกลับมามองตัวเราเลยครับว่าทำไมต้องเที่ยวโดยชุมชนการท่องเที่ยวโดยชุมชนทำไมเราต้องทำชุมชนเราทำไมต้องทำถ้าเราเป็นผู้ประกอบการทำไมเราต้องมามองเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเป็นสินค้าหรือเป็นเส้นทางที่น่าสนใจ เราต้องมองแนวโน้มครับเริ่มเริ่มต้นก่อนจาก outside in นะครับคือมองจากข้างนอกเข้ามา นักท่องเที่ยวอย่างที่เล่าให้ฟังไปบ้างแล้วเนี่ยก็คือว่าเขาต้องการเดินทางมาได้รับประสบการณ์ที่แท้จริงอาหารรสชาติจริงๆการเป็นอยู่วิถีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆที่ไม่ได้ตั้งขึ้นมาหรือทำขึ้นมาเพื่อ โชว์นักท่องเที่ยวเท่านั้นแต่มันเป็นของแท้ๆซึ่งของเหล่านี้โดยมากจะอยู่ในชุมชนเราเองนี่แหละครับ พอเรารู้ว่านักท่องเที่ยวกำลังมองหาเรื่องเหล่านี้นะครับ ควบคู่ไปกับการเดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยอาจจะไปเที่ยวแหล่งหลักด้วยมาเที่ยวชุมชนด้วย แต่เราก็กลับมามองเป็น Inside Out ครับว่าเมื่อเรารู้ว่าเขาต้องการแบบนี้ชุมชนเรามีอะไร มองหันกลับไปที่ชุมชนเราครับว่า เรามีจุดเด่นอะไร เราควรจะอนุรักษ์เรื่องอะไรไว้ และอย่างที่บอกนะครับ การอนุรักษ์ต่างๆ การดำรงไว้ซึ่งวิถีเนี่ยมันไม่ได้ดีต่อนักท่องเที่ยวหรือดังด้านเศรษฐกิจเท่านั้น มันดีต่อคนในชุมชนเองนะครับ ในการที่จะสืบสานเรื่องราวดีๆ ประวัติดีๆ หรือเอ่อว่าประเพณีวิถีวัฒนธรรมดีๆ เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อสองอย่างมันมาเจอกันครับ ความต้องการจากภายนอกตรงกับสิ่งที่เรามีก็พัฒนาร่วมกันแล้วนำเสนอ เชื่อเลยครับว่าจากนี้ไปนะครับ คนจะยิ่งเที่ยวท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับวันนี้นัตตี้หนีเที่ยวหนีไปก่อนละครับ สวัสดีครับ
เปิดประตูออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ นัตตี้หนีเที่ยวจะพาไปเพียงเธอเปิดใจค้นหา มีธรรมชาติ วัฒนธรรมวิถีชุมชนให้ทัศนา พาเที่ยวด้วยรักเคารพศรัทธาในความยั่งยืน